สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ เราก็จะมา หา นะครับ ตัวลดต้นทุนเพื่อจะมาตัดสองสูตร ที่เด่นล่าง และสองอ่าและสูตรที่มา ครบล่างหกตัวนะครับ อ่า หกตัว มาครบล่างมาสองตัว งวดที่ยี่สิบนะครับ เราจะหาตัวลดต้นทุนนะครับ ตัวเลขมายากเลขพักผ่อนนะเลขดับนะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อจะมาตัด ในสิบเก้าคู่นี้ เพราะว่าสองแปด เราเรามีตัวลดต้นทุนไป หนึ่งชุดหนึ่งคู่นะครับ สองแปดในสูตรนี้นะครับลดต้นทุน อ่าสูตรนี้เป็นลดต้นทุน ล่างนะครับ ล่าง ตัวนี้ นะครับ สูตรลดต้นทุนล่างนะครับ เราก็ได้สองแปดไปหนึ่งตัวหนึ่งคู่นะครับหนึ่งคู่วันนี้เราจะมาหากันต่อนะครับเพื่อเราจะได้หา นะครับในกลุ่มนี้ตัวไหนจะเป็นตัวเด่นสุด นะครับ เราจะมาดูกันสองสูตรเลยนะครับสูตรเด่นล่างสูตรนี้ที่ยี่สิบคู่นะครับ สูตรนี้เราก็ เหลือสิบแปดคู่ นะครับ และ ตัวลดต้นทุนที่เราจะเริ่มหากัน นะครับก็จะมาตัด ในสองสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ก็ได้ยี่สิบคู่นะครับ สูตรนี้ก็ได้ยี่สิบคู่ สูตรนี้ศูนย์ ไม่มาสิบหน่วยไม่มาล่างนะครับก็ เราก็ เหลือยี่สิบคู่นะครับถ้าศูนย์ไม่ติดตัวเลขพักผ่อนตัวดับนะครับ สูตรนี้ก็จะได้สามสิบคู่นะครับ และก็จะถ้าสูตรเขาเดินนะครับเดินตามหน้าที่ก็ จะได้คู่เงินล่างหนึ่งคู่นั่นเองนะครับก็ บรรยายนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับก็ อย่างที่ เอามาให้ เอฟ ซี ดูในสองคลิปนี้นะครับว่า กลุ่มนะครับ เอฟ ซี ทางช่องของเรา มีนะฮะ กี่เจนกี่อายุนะครับก็ สำหรับท่านที่เข้าใจได้ไวก็ผ่านได้นะครับแต่ก็ขอสำหรับ วัยรุ่นนะ วัยรุ่นยุค เก้าสิบ ขึ้น ลงไปอย่างนี้นะจะลงหรือจะขึ้นก็ต้องลงนะเก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบ หกสิบ อย่างนี้นะครับก็การเข้าใจก็จะ ไวช้าต่างกันนะครับก็ขออภัย เอฟ ซี นะครับเพราะว่าแอด ป้อนข้อมูลคนเดียวนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี มีหลายกลุ่มแล้วก็จำนวนเยอะนะครับวันนี้ มาเริ่มดูกันเลยนะครับก็ รายละเอียดนะครับเพราะว่า อย่าง สูตร ตัวนี้นะครับยกตัวอย่างนะ มี นะครับ คอมเมนต์เข้ามานะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ สูตรนี้นะฮะตามหัวข้อตามรายละเอียดนี้เลยนะครับ ก็ไม่ทราบว่า จะเป็น เอฟ ซี ทางช่องของเราหรือว่าจะเป็น ผู้ชมที่เขาผ่านมานะครับ ก็ ดูหัวข้อดูใน ในคลิปนะครับก็จะเป็นน่าจะเป็นสูตรนี้เลยนะครับ ก็คอมเมนต์มา มาเหมือนอจะถามก็ไม่ใช่ น่าจะเป็นทำนองบ่น บ่นดังๆมากกว่านะครับก็ว่า คำนวณย้อนหลังแล้วทำไม ไม่มีนะครับในเลข ในสูตรนี้จะมีหกตัว ไม่เห็นมีเข้าสามตัวเลย ก็ในหัวข้อนะครับจะบอกว่าเป็นตัวเด่นล่างนะครบล่างสองตัวนะครับ ในหกตัวนี้ และก็เป็นงวดที่ยี่สิบนะครับก็ไม่ได้มีบอกว่าเป็น สูตรคำนวณเลขบนนะครับก็จะ ไปให้เข้าเลขบนทั้งสามตัวมันก็เป็นไปไม่ได้ในหกตัวนี้นะครับเพราะว่า สูตรมันมาของมันแบบนี้นะครับมันมาเด่นที่ตัวสองคู่เงินล่างนะครับ สองตัวล่างคู่เงินล่างนั่นเองอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ เอฟ ซี ก็ดูเป็นคลิปๆแล้วดูเป็นหัวข้อไปนะครับเพราะว่าทุกสูตร เราก็ แนะนำประวัติกันนะฮะแนะนำประวัติกันเพื่อ ให้ เอฟ ซี ได้ประกอบการตัดสินใจนะครับเพราะว่าสูตรเขาเดินมาแบบนี้สถิติเขาเดินมาแบบไหนยาวแค่ไหนหรือสั้นนะครับแต่สูตรลดต้นทุนแอดจะเอาตัวลดต้นทุนที่เดินระยะยาวๆนะครับ เพราะว่าระยะสั้นก็เหมือนกับ ตัวเด่นทั้งหลายแหล่นะครับก็เหมือนกับในช่องของเรานี่แหละไม่ต้องดูที่อื่นนะครับเพราะว่าสูตรตัวเด่นมันจะอยู่ระยะสั้นมันจะไม่ยาวนะครับก็ตัวไหนเกินปีมีน้อยมากสูตรตัวเด่นนะครับส่วนใหญ่ก็จะ ไม่เกิน นะฮะไม่เกิน สิบ สิบห้า สิบเจ็ด นะก็ถือว่าเยอะละแต่ละสูตรนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ ขอให้รายละเอียดนะเพราะว่า อย่างที่บอกไปนะครับเพราะว่ามี บางคอมเมนต์ก็เหมือนจะไม่เข้าใจหรือว่าเขาดูข้อมูลนะครับ ไม่ครบนะครับ วันนี้สูตรลดต้นทุนเพื่อจะมาตัดนะหาคู่เงิน ล่างกันนะครับ เราจะใช้ตัวไหนก็เอามาทั้งหมดเลยนะครับ เอฟ ซี นะเอามาทั้งหมดเลย มาทั้งหมดเลยก็รางวัลที่หนึ่งออกอะไรมาให้หมดเลยนะครับ สี่ ห้า แปด หนึ่ง สี่ ห้า สาม เจ็ด หก ศูนย์ สอง สอง สี่ สอง สาม แปด เก้า นะครับ สอง สาม เก้า นะครับก็ ทั้ง รางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่าง อ่า สามตัวหน้า หนึ่ง สอง สามตัวท้าย หนึ่ง สอง เอามาให้หมดมันจะง่ายต่อการดูนะครับสินะเพราะว่า ถ้ามันคำนวณไม่ครบ ตัวเลขไม่ครบทุกตัวเราไป แยกนู่นแยกนี่มันก็จะดูอ่าค่อนข้างจะยากนะครับก็เอามาให้ครบเลยนะฮะตัวไหนไม่คำนวณก็ปล่อยให้ว่างไปนะครับจะได้ดูง่ายๆนะครับ สูตรนี้ก็ แอดคำนวณให้สองปีนะครับให้สองปีนะ ที่เหลือก็ เอฟ ซี ที่ชอบคำนวณก็ลองดูนะครับลองคำนวณดู สูตรนี้ก็เอาสถิติเลยนะครับก็ ปีหกเจ็ดหกแปด ก็งวดนี้ ก็จะเป็นงวดที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ งวดนี้งวดที่สี่สิบเจ็ด สูตรนี้ก็จะได้ดังนี้นะครับใช้หลักแสน นะครับหลักแสนหนึ่งครั้ง สูตรนี้ใช้หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับ หลักแสนหนึ่งครั้ง หลักพันนะครับ หลักพัน สามครั้ง หลักสิบบนหนึ่งครั้งนะครับ หลักสิบล่าง สองครั้งนะครับ หลักสิบสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับ หลักสิบ สามตัว หน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้ง นะครับ สูตรนี้ก็จะใช้อยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัวนะครับใช้หกตัว บวกเอาตัวคงที่นะครับบวกคงที่ นะครับทุกครั้ง นะครับสำหรับสูตรนี้ก็คือ สาม บวกสามนั่นเองนะครับ ผลลัพธ์ออกมาตัวไหนผลลัพธ์ออกมาตัวไหนนะครับ สี่หลักแสนนะครับหนึ่งครั้ง บวกหลักพันสามครั้งเลขแปดนะครับ แปด สาม ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกอีกสี่นะครับ ก็เป็นสิบสอง สิบสอง ตัวท้ายเลขสองนะครับ บวกสาม สองครั้ง หลักสิบล่างนะครับ สองบวกสาม สองบวกหกอ่าสองบวกสาม สองครั้งเป็นหก ก็เป็นแปดนะครับสองบวกหกได้หกนะครับ เป็นแปด แปดก็ บวกศูนย์ก็เป็นแปด บวกสี่ แปดบวกสี่เป็นสอง สองบวกสามคงที่ตัวคงที่นะครับ ก็ได้ห้าสูตรนี้เราจะได้ที่ตัว ที่เลขห้าเป็นตัวลดต้นทุน นะครับ หลายๆท่านก็อาจจะมีเลขตัวนี้อยู่ในใจนะครับ แอดเองก็ ชอบในตัวนี้แต่ว่าสูตรมันเดินมาแบบนี้นะครับ เอฟ ซี นะ สูตรมันมาแบบนี้มันเดินแบบนี้นะครับ สูตรมันเดินมาแบบนี้ เราก็ นะครับ ต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์เอานะครับ แบ่งเปอร์เซ็นต์ สูตรมันมาแบบนี้เราก็ต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์นะครับแบ่งเปอร์เซ็นต์ของเขาไปนะครับ ตัวนี้เป็น ดับ นะครับ ล่าง สูตรนี้เป็นดับล่างนะครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะนะ ทางช่องเราก็จะเน้นที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ใน สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็อยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริง ตัวนี้ก็จะเป็นของงวดวันที่ หนึ่ง นะครับ เดือน สิบสอง ปี หกแปด ครับ ดับล่างนะครับก็เน้นตัวนี้ดูรายละเอียดและหัวข้อเอานะครับเพราะว่า อย่างที่เจอในคอมเมนต์นะบางท่านก็ อาจจะดูเหมือนดูไม่ตรงหรือไม่เข้าใจก็ไม่ทราบนะครับ ตัวนี้ก็คือดับล่าง สิบ หน่วยนั่นเองนะครับ สิบ หน่วยตรงนี้ก็จะเขียนรายละเอียดนะครับเพื่ออย่างที่ แอดเอาลงให้ดูนะครับ เพราะว่า เอฟ ซี ของเรานะครับหลากหลายนะครับ สิบ หน่วยนะครับ เขียนให้รายละเอียดให้เยอะ เพราะว่าการเข้าใจมันเป็น สิ่งสำคัญนะครับ เป็นสิ่งสำคัญนะฮะ จากสูตรนะครับ จากสูตร จากสูตรนะครับ ถ้าเป็นเลขชนเลขชอบเลขเด่นเลขดังเลขในใจที่เราชอบของ เอฟ ซี ท่านไหน นะครับ ก็พิจารณา นะครับ เอฟ ซี ก็พิจารณาเอานะครับ พิจารณาพิจารณาเอานะครับสูตรตัวนี้ งวดนี้ เป็นงวดที่ อ่าก็ เอาสองปีหกเจ็ดแล้วหกแปดนะครับงวดนี้ก็เป็นงวดที่สี่สิบเจ็ดนะครับ อ่าคำนวณให้สองปีนะฮะเอาแค่สองปีถ้า เอฟ ซี ที่ชอบสายคำนวณก็ลองคำนวณ ย้อนหลังดูนะครับว่าเขาไปถึงปีไหนนะครับแต่สูตรนี้ก็ ถือว่าเกินนะครับเกินห้าสิบอัพขึ้นไปแล้วนะครับก็เอาแค่หกเจ็ดแล้วหกแปดนะครับเอาคร่าวๆให้แบบนี้นะครับ ก็จาก เรา ได้ห้ามานะครับดับล่างได้ห้ามาสิบหน่วยนะครับไม่มาล่าง เราก็ มาตรงนี้ถ้าเขาเดินในงวดที่สี่สิบเจ็ด สำหรับสูตรนี้นะครับสิบหน่วยล่างไม่มานะครับ งวดที่สี่สิบเจ็ดนะครับเอาหกเจ็ดและหกแปดเรามาตัดกันนะครับจากสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ได้หกตัวสอง สี่ ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ ถ้าเขาเดินอยู่งวดที่ยี่สิบมาครบล่างนะครับ ห้าไม่มาสิบหน่วย ห้าไม่มาล่างนั่นเองตรงไหนที่มีห้า นะครับเราตัดก่อนนะครับ ตัดก่อน ถ้าเลขไปชน เลขชอบเลขในใจก็เหมือนเดิมนะครับ เอฟ ซี ก็พิจารณาเอานะครับ ถ้า เราชอบ เราก็จัดการใน ในตามวิถีของเราได้นะครับเพราะว่าความชอบ สองคนขึ้นไปยังไงก็ชอบไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ ตรงไหนมีห้าเราคัดออกก่อนนะครับ ห้าเจ็ดเจ็ดห้านะครับห้าแปดแปดห้า ห้าสี่สี่ห้า ห้าสองสองห้านะครับ จาก เราตัวนี้ถ้าห้าเขาเดินอยู่เราก็จะเหลือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เหลืออยู่สิบชุดนะครับเหลืออยู่สิบชุด สำหรับสูตรนี้นะครับ อีกสูตรหนึ่งนะครับอีกสูตรหนึ่งจะเหลือกี่คู่นะครับ อีกสูตรหนึ่งจะเหลือกี่คู่ สูตรนี้ มีห้าตรงไหนนะครับห้าสาม ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด นะครับ ห้าสี่ สูตรนี้ก็จะเหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สูตรนี้เหลือสิบสามชุดอยู่นะครับ เพราะว่ามันมีตัวเลขไม่ตรงกันตัวเลขไม่ตรงกันก็จะต่างกันอย่างนี้นะฮะเป็นต้น แล้วเราค่อยหาตัวลดต้นทุน เอามาตัดทั้งสูตรนี้ นะครับ และก็สูตรนี้กันต่อว่า สูตรที่เดินในตัวลดต้นทุนเราจะเหลือตัวเด่นคู่ไหนชุดไหนอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า เอฟ ซี ของเรา มีเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามกันมานานนะครับและก็ เอฟ ซี ท่านใหม่ๆที่ ชอบแนวทางนะครับในการนำเสนอของทางช่องเราก็กด ไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ของทางช่องของเราด้วยนะครับ กด ติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ เราได้สูตรนี้ นะครับ เกินไปแล้วนะครับนี่คือสองปีสี่เจ็ดงวดแต่เขาเกินนะครับอัพ ห้าหกสิบอัพขึ้นไปแล้วนะครับสูตรนี้ขอให้เขาเดินต่อตามหน้าที่เราก็จะได้เหลือตัวต้นทุนน้อยลงนะครับวันนี้ก็ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเพียงแค่นี้นะครับแล้วเราจะมาหาตัวลดต้นทุนกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับผม